สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์พี่น้องชาวไทยนะครับให้ไปเลือกตั้งท้องถิ่น ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ เป็นการเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศเลย เพราะฉะนั้นสำคัญมาก ท้องถิ่นเจริญ ก็จะทำให้ประชาชน อยู่ดีกินดีแล้วก็ประเทศชาติก็เจริญด้วย นี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะเลือกนะครับก่อนที่เราจะเลือกเราดูประวัติเขาด้วยแล้วก็ดู ความเป็นมาถ้าเป็นเทศบาลเก่าเราก็ดูที่ว่าถ้าเขาทำแต่ในสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกต้อง อย่างเช่นเสาไฟกินนารีเสาไฟ เครื่องบินเสาไฟอะไรแล้วก็เดินไปในป่าอย่างเงี้ย แล้วต้นหนึ่งเป็นแสนๆซึ่งไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนของหรือสร้างถนนแป๊บเดียวก็พังท้องถิ่นเลยหรือทำการศึกษาเฉพาะในการศึกษาที่ทำให้เด็กเรียนเพื่อรู้รู้เพื่อสอบสอบแล้วทำอะไรไม่ได้ หลายๆอย่างเนี่ยเราจะต้องพิจารณาเนาะ มีหลายเทศบาลนะครับก็ใช้เงินจำนวนมาก ท่านจะเห็นไหมครับว่าถ้าเขาใช้เงินเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะต้องถอนทุนแน่นอน ทำอะไรแทนที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนั้นก็จะมาคืนกลับมาในส่วนของที่จะ มาซื้อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเชิญชวนเลยครับ นะรับเงินหมากาคนดี เพราะฉะนั้นคนดีเนี่ยหมายถึงว่ามีประวัติที่ดีมีการศึกษาที่ดีแล้วก็การทำงานที่ดี คนที่ไม่มีประวัติการทำงานเลยเนี่ยแล้วอาสาจะมา จะมาทำงานน่ะ ผมว่าค่อนข้างจะพัฒนาลำบากเนาะ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ในฐานะที่ท่านเสียภาษีให้กับท้องถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับ รับเงินหมากาคนดี ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณครับ